สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับ นะฮะกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ ก็มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันคันนี้จดทะเบียนปีห้าหกนะครับลูกค้ามีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดินหน้านะครับคันล่าง นะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บงานนะครับเก็บงานสีฝากระโปรงให้ใหม่นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ ผานพรวนเป็นผานหกนะครับหกยี่สี่ตาช้างนะครับ อ่าเป็นรถเก็บงานทำสีนะครับเป็นรถนาเนาะ อันนี้ก็บอกกันตรงๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับสภาพเครื่องยนต์ นี่สีสันเครื่องยนต์ เดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะ ส่วนใหญ่พวกนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปัญหานะครับพวกเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ คันนี้ยางดีสี่เส้นนะครับผม หน้าหลังโอตานินะครับ เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ นี่ด้านท้ายก็เก็บงานให้นะครับเช็คฝาไฮยกฝาไฮเช็ค O-ring backup ตอนนี้ก็ติดตั้งแขน แขนง่ามให้ลูกค้าด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นแขนง่ามแล้วเนาะ นะฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับเช็คระบบไฟเรียบร้อยนะครับ จดทะเบียนปี ห้าหกนะครับลูกค้า สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาเนาะ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับกับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเครื่องยนต์สี่สูบ ระบบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ อุปกรณ์นะครับใบมีดด้านหน้านะครับ ใบมีดด้านหน้าคู่ตัวนะครับเป็น เอฟ ดี หนึ่งแปดห้า นะครับ นี่ด้านหลังปกตินะครับ เอาวิดีโอ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาที่ สี่แสนสามหมื่น บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำงานทุกวันนะครับลูกค้า เราอยู่ที่สาขาสองนะครับ บ้านทาคอตำบลวังบัวนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ